เอาเดิน เนี่ยเอานี่เด้อ
อ่าเจอหนึ่งเด้อ
เออที่หนึ่งล่ะ
บ่ต่อเลย
จับคู่ผิด
หมากเก่าๆหมากเก่า
หมาเก้าเก้าหมาเก้าเก้า
ๆหมากเก่าๆคนกับคน
นี่แหละน่ะ
คนเก่าๆคนกับคนคือเก่า
เออ
สองตัวใหญ่มันเป็นตัวใหญ่ไป
ตัวแล้วตัวตะแกรงมันไม่ได้แก้
โอ้เกี่ยวไหม
จับคู่ไปผิดใช่ไหม
เกี่ยวไหม
เล่นก็เล่นคือเก่า
คอหา
เขามันนี่ปั๊บเขากินปึ๊บโอ้ยไปซ้าย
อย่าอ่านหลาย
อ่านอ่านอ่านเอาต้องอ่านเอาเนี่ย
หยิบไม่เนาะ
ไปกับพัดเนาะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เขากินไหม
ยังยังยังกินคิดง่ายแท้คิดง่ายพวกคิดง่ายก็
กินได้เนี่ย
ทำง่าย
เฮ้ยโค้กใครอ่ะ ขอกินหน่อยได้ไหม
มีแต่เป๊ปซี่มีแต่เป๊ป
กินอ้าวอุดอุดอุด
วุดตัว
นี่
นั่นเนี่ย
อันนี้
พายมานี่
กินไหมท่าน
อืม
ขึ้นมา
เร็วเร็ว
ขึ้นมาลุกขึ้นมา
อืม
เพราะเขากิน
ไปเอา
เดินเบาเดินเบา
เอาละ
อะไรอะ
เป็นหนีออยซีล่าสุดร้อยนึง
เดี๋ยวกินโดนเมื่อตัวอย่าง
ไปทั่วเลย
ไล่กินได้เนี่ย
ดีดมือบ่เนี่ยครับ
กินแล้ว
ก็กินนะแม่
ไล่กิน
ดีท่อนหำหมดแล้ว
หน่อยสองคนมาอยากกินยำมือขึ้นไพ่หน่อยสองคนไปกินยำอีก
โอ้บ่บอกมันไปหากินหมูปิ้งข้างทาง
กินไป
กิน
มันก็ไปกินหมูจุ้ม
กินสอง
โอ้ยอย่าอย่าไปบอกเพิ่นนะเพิ่นสิแพ้แล้วเด้เมื่อกี้
โอ้ยบ่แพ้ดอก
เพิ่นมีสีตาเพิ่นยังบ่เห็น
บ่เห็นได้เลยเขาจับหมากนี่ออกซื่อ
โอ้
เฮาบ่เข้าเนาะ
เขาเล่นดินนิ้วกันวงนอกอย่าดิ
มึงก็บอกกินสอง
เออเดี๋ยวเขาก็มาเครียดให้ดอก
พูดมันก็เขาเต้าคนน่ะ
มันบ่กล้าเข้าเนาะไล่มันเข้าบาดเนี่ย
กินที่เดียวขึ้นกินสามกินสี่เลย
จับ
เอากินเอา
เอาแม่
ยังวะ
อะไร
ไม่มีอะไร
เอาเร็วๆเสียเวลา
เอา
เอา
กินโอ้แพ้ไอ้กินอยู่ว่ะเอา
โอ้มึงยังสิบืนเล่นอยู่บ่
เนาะมา
โอ้ยสิเปิดอ่ะตาแรกแหกบานแท้โอ้ก็ส่งถึงครั้งเดี๋ยวว่า
โอ้ซ้ำข้อมาขามเพิ่มมึงด้วย มึงเคยขึ้นเก็บมะขามหวานบ่เอาซุ่มดีหนังก๊อกล็อกก๊อกล็อก
ไอ้ที่เองข้าไม่
โค้กเลยเมื่อกี้
เอาโซ่เอา
เข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาได้
เออ
มึงเฮ็ดจังใดก็ได้ให้ไอ้เสือหนีจากมึงหันเดี๋ยวเราก็ปวนมึงเสือกู
เสียข่อยบ่เมื่อกี้ข่อยสิมีแผนหักขาแล้วเนี่ย
จับเวลาพ่อแม่บาดนี้
ข่อยมันเป็นเสี้ยนหักขาเด้เออ
เจ็บนะขา
เสียงราคาเนี่ยคนเฮามันเก่งคนละทาง
เจ็บนะขาเขามาอีกวะเนี่ยตาบังหันเขานี่เด้ เขามานี่แหละตาบังหัน
ได้ดีดเขาดำเทือนนึงกี่คุยขนาดบักนี่ก็ได้
เดี๋ยวก็ตรงขี้ริ้วเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวจะเบิ่ง
เปลี่ยนไปอ่ะ
มาทำอะไร โอ้ยตายสิ แม่สาวน้อย
สาวน้อย
มาทำอะไรนะ
ตอน
เขากินฟรีไหมเนี่ย
น่าเห็นบ่เห็นบ่กูบอกแล้วเก่งกูบอกแล้ว
กินเอาคิดไว้แล้ว
บายตัวไหนเนี่ยบังหัน
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันตัวสองตัวเนี่ย
ตัวเดียวอยู่นี่
ตัวตัวเดียวแต่พ่อใหญ่เนี่ยก็ยังเห็นเจ้า
แม่นบ่
สามพยาน
โอ้ยจังเอียงเนาะ
เออ สอง
มามาโลด
โอ้ย
กูบอกให้ดอก
ตูดหลายบ่เห็นน้ำเลยว่ะ
มามามาบ่มามาเออมาโลดเออ
อืม
มันสิไปใส่
ว้ายย่างเขามานี่เขาสิเขามานี่ กิน
ถึงอย่างสามมึงเนี่ย เรามึงเขาอ่ะ
สูตรเนี่ยเขากินเขากินซอง
เอ
อย่างเขาไปนี่
กิน
กินใส่
รถ
ย่างเขามานี่ก็ได้ตัวนี้
ย่างไปพุ่นอ่ะ
เอาเขามากินก็กินขึ้นกินซองซอง
มองมองมึงคิดดีแล้ว
เอาเนี่ย
เอาเลยสองสองหามั่งเลย
มานี่ละ
อืม
โอ้ยเขาเสียเปรียบเลย
บ่เสียเปรียบ
เนี่ย
ได้บ่สามบ่ได้
เฮ้ย
มาเลยอืม
เฮ้ยทำไมเสียเปรียบอ่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องแมว
ตั้งลำเออมามามาถูกต้อง
จังได้
เอา
สองเอาแม่เก่งเอาเลยครับเออนั่นแหละกูเข้าข้างมึงรอบนี้
มันก็ถือ
กูมันใส่มัน
มันมีตัวอย่างอยู่แล้วนะ
เขากินเลยนะอืม
อ้าวไม่ให้กิน
ไล่กินตัวนั้นเออมันสิไปใส่กินกิน
ไป เอ้า
เขากินก้อนนี่ตัวนี้เออเขากินรถ
กินไอศครีมอยู่ปากนะ
อืมกูมันใส่มึง
กินนี่กินนี่เอากิน
กินครับ
กิน
ดีรถน้ำดีรถสองนิ้ว
ยอมซะ
อ่ะ
ยอมซะ
เฮ้ยฮอตเด้นี่
มึงเอามานะว่าเอามาเขาฮอตเออ
เนี่ยบ่ยอม
นี่เออ
เนี่ยบ่ให้เขาเออ
ไปเขาฮอตนั่นเออ
เอาไปใส่เนี่ย
นั่น
เนี่ย
อ๋อมันสิเดินใส่
เนี่ย เนี่ย
เอา
เนี่ย
ยังสิสู้อยู่
นี่กินฮอต
เอา
นี่เออ
ยังสิสู้อยู่
เอาเล่นนาทีสุดท้ายตัวคือ
มา
บ่แม่นเวลายังบ่หมดถอดใจแล้ว
เอาคือบ่ขางเขา
นาทีบาปเนาะ
ขางเขาขางไหมเนี่ย
กระขางโตนี่ล่ะ
นี่
ดีดดีดโอ้ตั้งใจแท้
โอ้ยดอกนี่
ไอ้เจ็บดิ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเอา มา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 
มาที่แตก
มือระยองมือระยอง
ห้ามคิดเกินครึ่งชั่วโมงนะ
โอ้มีการคุยมีการคุยมีการ
เอาตาได้ไงเอา
โอ้ยกินผักปานนั่นเนาะ
เมาหูอยู่แต่เมาธรรมดาไม่ใช่ตาลอย
บ่บอกเนี่ยปล่อยไปชั้นเนี่ยพ่อใหญ่
อืม
ยาต่อ
ไอ้ที่ด้วยเนี่ย
เราไม่ไม่สายเงินไป
เอ้า
ว้า
เขาก็ไม่คิดว่า
เรียบเจ้าดีๆเด้อ
ร้อนแล้ว
ไหนเขาออกไปเขาเขาใหญ่ตัวหนึ่งเขาได้แล้วก็ทีมก็ได้เขาเบิ่งในคอมเนี่ยเขาเบิ่งในคอมเนี่ย
มาย่าน
นั่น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 
ว้าวบ่เดี๋ยวนี้
เก่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวแล้วเนี่ยมัน
นี่วิหล่อว่ะว่ะ
ไม่ผมมองไม่เห็น
สี่ตามองไม่เห็นพี่
ไปเลี้ยงคุณกินแล้วถึงสอง
เฮ้ยเออ
อืม
เอ้า
ไม่ถ้าอย่างนี้มันจบแล้วครับนาย
เรียบร้อย อ้าวเพนไปไหนอ่ะ ยังไม่ได้แล้ว
เฮ้ย โอ้ ลืม
ลืมอะไร
เขามีเยี่ยมดิ
ขอลองไหมอ่ะขอแก้ใหม่ไหมให้แก้
ก็ยี่เหลี่ยมต้องเล่นโหด
กินนะ
นะ
หมดแม็กแล้วมั้ง ผมอะ
โอ้ใจดีให้เขาเขาฮอตดี
อืมเห็นฮอตเลยเห็นฮอต
เขาจะคุณแป้งเขายังไง รอเลยอ่ะมันเข้าไปก็เสร็จ
เอาเลย
กิน
กิน
กูโดนไปด้วยเลยไหมเนี่ย
ที่ตัวใหม่มันเด้งเลือดเหรอวะ
เออ
เอาเนี่ยป้อนเหรอดูดนี่ดูด ดูดฟัน เอาดิมาหลอดไปเลย
มันสองคนน่ะมันเห็นอย่างกันเนาะแม่แม่
ยัง
เห็นไหม เฮ้ย
หมดแล้ว
ติดที่ผมจริงไหม
ตั้งไม้ครับ
กินกิน
ตั้งไม้ครับตั้งไม้ใจแปด
หมดแล้วอาจารย์ แก้ไหมแก้ไหมลองไหม
เลยเอาต่ออีกไหม
เอาอีกเกมนึงนี่
จัดเล่าให้เจ็บเจ็บในเบิ้ง
ให้คิดได้แต่ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ให้คิดได้
โอ้ยครึ่งชั่วโมงก็สี่สิบเลย
ผู้ใดชนะเมื่อกี้เนี่ย
ว้ายดูเชี่ยนแหลมจิเนาะ
เอ้า
มีมีคู่ชกเยอะนะอยู่เนี่ย คนไหนเสื้อน้ำเงินนะ
โอ้ยมึงกินแต่หมากแรกมึงย่างไว้ไว้แล้วนะมึงย่างยังอยู่นี่
เติมไหม
เออ อุ้ยเล่นกับมันยี่แหลมนี่ขั้นเหี่ยววะ
คนไหนเสื้อน้ำเงินเนี่ยมันรออยู่นะเมื่อวานเมื่อก่อนมันชนะเจ๋งหกสี่
มาเก่งบ่กล้าเล่นน้ำมันเลย
ยานเลยเก็บอยู่แล้ว
ปเก๋งชนะสี่เหรอชนะหกแผ่นซ้อนเลยมา
อืมเขากินแล้วบัด
แต่ก็ไม่ได้ชนะ
อย่าได้เขากินซองเลย
กินสองนะกินสองนะ
อย่าจับตัวนั้นน่ะนะ จงไว้อย่างย่างไป
สามดาวเนาะ
อืม
โอ้เยอะจัด
กิน
คิดไว้
โอ้มันเยอะ
เอาละ
ไอ้วิทย์ไม่ออกมายิงช่วยเลย
เลือด เอาเขา
เขากินฟรีด้วยน่ะ
เขากินนั่นน่ะ
เขากินฟรีเขาฮอตด้วยน่ะ
ลำมันเก็บสี่เก็บห้าวิทย์
ไม่กินก็หนี เออ
ครับแดน
ต่อทีมบุญเฮา
แดน
ต่อตัวนี้ทิ้งเขาจะเข้าฮอตนี่
โอ้ยกว่าจะเดินกลับไป
อ๋อต่อไปเลยเออ
ไวขนาดเลยเอาป้อม
กิน
กินเออ
กินอีกไหมเนี่ย
กินอีกตัวเนาะนั่น
ไม่เป็นไร เอาไปป้อม
ไล่กินอีก
กินไหน
เออเออ ไล่กินอีกเออ
อ้าว
ต่อของแต่นี่วะ
ต่อสอง
ไม่ได้
แยบเลยสอง
สองไหนอ่ะ
ไม่ได้เขากินฝั่งนี้เขากินฝั่งนี้
นั่นน่ะ สองยังไงคือมากิน
หาขาได้หาขาได้เลย
เอาไปเอาออกไปเขาไม่ออกไป
กินอีกแล้ว
โอ้มันเหลี่ยมมาแย่สามออกมาเดินนี้
กินมาก่อนเดี๋ยว เห็นบ่ล่ะ
เออ
เขาเดียวสามเนี่ย
โอ้
ออกให้ถูกแล้วมันเดินได้ตัวเดียว
โดนนะ
เปรียบ
เลยนะ
โดนนะ
แล้วไอ้นิวเอ้ยโดนสามแล้วเอง ยังไงก็โดนสาม
คุณวางยังไงก็โดนอ่ะ
แต่บ้าน
คุมสถานการณ์ดีที่สุดแล้วตอนเนี้ย
โอ้ โหโดนพลัง
ต่อสิบหนึ่งเลยเนี่ย
เออแล้วทำไมไอ้แจ็คมันผมก็ว่าอยู่ไม่เห็นไอ้แจ็คมันออกมาเดินอะไร
แรกเหรอแรกเหรอ
ถามว่าไปยืนเฝ้าวิทย์ ช่วยอะไรได้ แค่ตัวเดียว
ลองไป ขยับไม่ได้ คุณข้ามนี้ไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> สายประแดก
แจกคน
ยอมแล้ว
ยอม
โอ้ย
มามาเบิ่งสิ
มันต้องมันต้องฝึกมองหลายเว
จัดการเราเนี่ยก็ดีละ